มีเหตุการณ์หนึ่งพี่ อาจารย์สงกรานต์เขาจะมีลำโพงอยู่ตัวหนึ่งพี่ แล้วเพื่อนผมไอออฟดันไปเปิดเพลงไงพี่ อาจารย์ถามว่าใครเปิดเดี๋ยวทีนี้ไม่มีคนรับพี่ คนละทีโอ้โหหวดไม้หักอะพี่ แสบสุดเลยพี่อันนั้น
ที่นี่ครับคือวิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศครับ กับเรื่องราวความประทับใจระหว่างครูตี๋และลูกศิษย์เก่าที่วันนี้มากันแพ็คคู่ เรียกว่าคู่หูคู่แสบที่ครูตี๋เนี่ยลืมไม่ลงครับ อย่างน้องม่อนและก็น้องเบียร์
แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมจิรศักดิ์พรหมทาครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรครับ
ชื่อม่อนครับพี่ จบมาจากนวมินทร์อาชีวะครับพี่ แผนกช่างเชื่อมโลหะครับ
ผมนายธนาธรเหลือหลายครับ ชื่อเล่นชื่อเบียร์ครับผม วิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศครับ แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะครับผม
ทำไมเลือกมาเรียนช่างเชื่อมครับ
ชอบงานเชื่อมอยู่แล้วครับ แล้วก็ที่บ้านทำงานก่อสร้างแล้วก็มีเกี่ยวกับการทำงานเชื่อมด้วยครับผมก็เลยมาเรียนเสริมด้วยครับ
เอ่อ ตอนแรกอยากเรียนช่างยนต์นะพี่ แต่พอดีมันไม่มีก็เลยต้องเรียนช่างเชื่อม แล้วตอนนั้นคนมันน้อยด้วยพี่ อาจารย์เขาแนะนำมาครับ
เสียงอะไรครับม่อน
อ่าเป็นเสียงพัดลมเพดานครับพี่ ฝั่งนู้นมันฝืดหน่อย ใช่ครับ มันก็เลยเกิดเสียง
เราหนีไปไหนไม่ได้ใช่ไหม
หนีไม่ได้พี่ <laughs> ก็ฟังมาสามปีแล้วพี่
คุณครูที่เราจะมาพูดถึงวันนี้ชื่ออะไรครับ
อ่าอาจารย์สงกรานต์ครับ เย็นเพชร
ครูตี๋ครับ
อ๋อก็เรียกครูตี๋เหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับ
ผมอาจารย์สงกรานต์เย็นเพชรครับ อยู่ปะ
หรือเด็กๆจะเรียกว่า
เรียกเรียกครูตี๋ครับ
ครูตี
ผมสอนอยู่ที่วิทยาลัยการอาชีพนวมินทราชูทิศครับกรุงเทพมหานครแผนกหลักๆคือแผนกวิชางานเชื่อมโลหะครับผม
เส้นทางที่คุณครูจะมาเป็นครู อยู่ณตอนนี้ได้มันยากลำบากมากไหมครับเราจะทำยังไงบ้าง
เอาจริงๆตั้งแต่เด็กปวชมาเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่าช่างเชื่อมมันคืออะไรตอนตอนสมัยนั้นนะครับตอนสมัยเรียนปวสก็ก็รู้สึกว่าเออถ้าเรียนจบแล้วก็อยากจะมีอาชีพรับเหมาอะไรซะมากกว่า ไม่คิดเลยว่าจะเป็นครู นะครับจนมาก็คือช่วงว่างไม่มีอะไรเรียนจบมาพี่ชายบอกว่าลองมาสมัครครูดิ ครับก็เลยมาสมัครก็เลยได้มาเป็นครู ครับ
ตอนนี้เป็นครูมา นานขนาดไหนแล้ว
ผมมาปีสี่ห้าครับปีนี้หกห้าก็น่าจะประมาณเกือบยี่สิบปีแล้วครับพฤษภานี้ก็ยี่สิบปี
นี่ขนาดไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจครับ
คุณครูสงกรานต์เย็นเพชรเนี่ยจริงๆเขาเป็นเด็กเทคนิค มาก่อน เขาเรียนจบปวช ปวส จากอาชีวะเราเนี่ย ฉะนั้นเขาก็สัมผัสกับเด็กนักเรียน ที่เขาเคยเรียนก็คือวัยรุ่นที่เกเรที่อะไรมาก่อน แต่เมื่อเขามาเป็นครู เขากลับกลายเป็นครูช่างที่มีระเบียบวินัย แล้วการที่เขาสอนในแผนกช่างเชื่อม เครื่องไม้เครื่องมืออะไรที่มันมีอันตราย ฉะนั้น ผู้ที่มาเรียนเนี่ยถ้าไม่มีระเบียบวินัย การใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไร มันก็จะเกิดอันตรายได้
ครับปกติคุณครูมาถึงเรียนประมาณกี่โมงครับ
ผมจะมาประมาณเจ็ดโมงครึ่งครับ โรงเรียนเข้าแถวเจ็ดโมงสี่สิบห้าครับ
แล้วเข้าช็อปมาตอนแรกต้องต้องทำอะไรก่อนครับโดย
คือมาทีแรกก็ต้องมาตรวจสอบโรงงานครับว่าพร้อมจะให้เด็ก เข้าเรียนหรือเปล่านะครับช่วงเช้ามันทำไว้เงี้ยครับไม่เก็บอีกแล้วครับผมละเซ็งเก็บทุกวัน ทำอะไรไม่เก็บสอนก็ไม่ค่อยจำไอ้พวกอันนี้ นะครับครูก็ต้องมาเก็บก่อน ครับโดยปกติเนี่ยมาถึงผมก็ จะมาเช็คดูว่า หนึ่งนะครับแก๊สนะหมดหรือยังนะครับเปิดเช็คแก๊สดูนะครับสองก็มาตรวจสอบนะครับตัวเชื่อมนะครับว่าใกล้หมดหรือยัง นะครับถ้าหมดก็ต้องทำการเปลี่ยนให้เด็ก นะครับอันนี้ก็ยังใช้ได้อยู่ นะครับอันนี้มิกแม็กนะครับก็ยังใช้งานได้อยู่แก๊สยังมีผมก็จะมีเช็ค มิกแม็กนะครับแล้วก็จะเป็นติ๊ก ก็ต้องมาเช็คดูนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างแก๊สมีไหมนะครับลวดทังสเตนนะครับมีพอให้เด็กไหมอันนี้ก็ยังยังมีอยู่ยังยาวอยู่ยังใช้ได้ นะครับ ถ้าถ้ามันสั้นเราก็ต้องเปลี่ยน นะครับต้องเปลี่ยน แล้วก็ นะครับจะเป็นของ บูชเชื่อมนะครับ หรือเครื่องเชื่อมไฟฟ้า เครื่องเชื่อมไฟฟ้านี่เราต้องดูเป็นพิเศษหน่อยเพราะว่ามันจะมีเด็กผ่านนะครับที่มาเรียนกับเราด้วย นะครับสายเชื่อมนะครับสายกาวนะครับพร้อมใช้งานหรือเปล่า เราก็ต้องเช็ค นะครับเพราะว่าถ้าเครื่องเชื่อมเรานี่ใช้มาตั้งยี่สิบห้าปีแล้วนะครับบางตัวก็ เบรกเกอร์เสียเบรกเกอร์ไม่ดีนะครับเราก็ต้องแจ้งให้เด็กทราบว่าอันไหนใช้ได้อันไหนใช้ไม่ได้นะครับใช้ไม่ได้ก็ให้ใช้เครื่องต่อไป
ม่อนมาเริ่มเรียนกับครูตี๋ได้ไง
ก็ แกเป็นหัวหน้าแผนกครับตอนที่ผมเข้าปีหนึ่ง ก็ได้เจอแกแกสอนเกี่ยวกับการเชื่อมอะครับเบื้องต้น ใช่ครับ แล้วก็อยู่กับแกมาสามปีแล้วครับพี่ <laughs>
ม่อนนี่ ค่อนข้างแสบ เกเรระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้มากมายอะไรแต่คุยกันรู้เรื่องครับ เขาก็ใช้ได้เลยแหละ <laughs> มาแรกๆเราเป็นครูอ่ะผม อยู่ปกครองมาตลอดนะอยู่ที่นี่เกือบยี่สิบปีผมครูปกครองตลอดเพราะฉะนั้นเราจะมองเซนส์เด็กออกว่า คนไหนเป็นยังไงคนไหนพฤติกรรมจะไปทางไหน
มีเหตุการณ์หนึ่งพี่ตอนปีหนึ่งอาจารย์สงกรานต์เขาจะมีลำโพงอยู่ตัวหนึ่งพี่แล้วเพื่อนผมไอออฟเขาดันไปเปิดเพลงไงพี่อยากเปิดเพลงฟัง อาจารย์ถามว่าใครเปิดเดี๋ยวทีนี้ไม่มีคนรับพี่ก็เลยโดนหวดหมดเลยหกคนพี่คนละทีโอ้โหหวดไม้หักอะพี่ แสบสุดเลยพี่อันนั้น
เราต้องสกัดดาวรุ่งก่อน <laughs> อย่าให้ฉายแสงไว้ได้พวกนี้
เบียร์ครับอ่าแล้วอย่างเราเรามาเริ่มเรียนกับคุณครูตีได้ไงครับ
เริ่มมาจาก จากโรงเรียนมัธยมครับทางโรงเรียนมัธยมผมเขาได้จัดโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลาเรียนรู้ครับทุกวันพฤหัสจะได้มาเรียนที่นี่ครับผมเลยมาลงสมัครช่างเชื่อมครับ
เราเป็นไงพอมาลองเรียนชอบเลยไหม
ชอบครับ
นะครับผมบอกว่าเฮ้ยไอ้หนุ่มถ้าเอง ชอบพอเองจบมสามก็มาลองมาเรียนดูถ้าชอบก็ลองมาเรียนนะ แล้วเขาพอเขาเรียนจบ เขาก็มาจริงๆผมประจำได้เฮ้ยคนนี้ เคยมาเรียนกับครูใช่ไหมใช่ครับเคยมา
พอเขา ได้มีทักษะตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมพอเขามา มาเริ่มเรียนตอนปวชนี่เขาเก่งกว่าเพื่อนเลยไหมครับ
เด่นเลย เขาเด่นเลย เบียร์นี่เด่นมากเลยงานเชื่อม
อืมคนไหนนะที่แบบครูเล่าให้ฟังว่าไม่ค่อยตื่นมาเรียน
ไอมอนครับ
<laughs> ผมเนี่ยแหละครับพี่
ทำไมอ่ะทำไมไม่ตื่นอ่ะ
ตื่นสายครับพี่เพราะผม วิ่งงานด้วยหาเงินด้วยใช่ครับก็เลยแบบไม่ค่อยได้ตื่นมาเรียน
แล้วคุณครูทำไง
ก็ตามครับพี่
ผมโทรไปบางทีผมว่าเอ้ย ฟื้นหรือยังได้ข่าวว่าตายมาสามวันแล้วเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ยังไม่ตื่นเลยรีบมาเรียนเขาเรียนกันแล้วอะไรเงี้ย
แต่ก็ไม่บ่อย
บ่อยครับพี่ <laughs> บ่อยครับพี่
เขาเรียกม่อนสิบโมง <laughs> ม่อนสิบโมงม่อนนี้เขาจะมาวันสิบโมงแต่เราก็บอกครูนะครับถ้าเขาเรียนวิชาไหนเขาบอกเราก็บอกว่าเด็กมันต้องวิ่งของนะบางทีมันกลับดึกกลับอะไรเงี้ยก็คุณครูคุณครูเขาก็เข้าใจนะ
ช่วงทดสอบความรู้คืนครูหรือยังวันนี้ครับเราจะมาทดสอบวิชาช่างเชื่อมกันครับทั้งในแง่ของฝีมือและการตรวจสอบไปดูกันว่าม่อนและเบียร์จะผ่านมาตรฐานของครูตีไปได้หรือไม่ครับ
อ่านะครับวันนี้ ไหนๆพวกเธอก็เรียนจบไปแล้ว คุณครูก็อยากจะรู้ว่าสิ่งที่ครูได้สอนไปพวกเธอมีความสามารถมากน้อยเพียงใด นะครับเดี๋ยววันนี้คุณครูจะมีกิจกรรมให้เธอทำสองอย่าง นะครับเมื่อเธอเรียนมาแล้วหนึ่งก็คือ การเชื่อม นะครับครูมีเหล็กให้สี่ชิ้นนะครับเดี๋ยวให้เราต่อนะครับเพื่อครูจะดูแนวเชื่อมสองก็คือการตรวจสอบ เพราะเราเรียนไปแล้ว เราต้องรู้ว่าปัญหา ของแนวเชื่อมมีอะไรเดี๋ยวกิจกรรมที่สองจะเป็นการตรวจสอบเพราะฉะนั้นวันนี้จะมีสองกิจกรรมพวกเราทำได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวครูจะปล่อยพวกเรา ลุยงานเลยโอเคนะครับ
ครับ
เอาเบียร์เชื่อมนะ
โอเคเดี๋ยวเชื่อมเอง
ครับ หนึ่งตัว
อุปกรณ์ป้องกันนี่สำคัญไงบ้างครับเบียร์
สำคัญครับ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแล้วก็ไม่ให้เป็น อันตรายต่อผู้ทำงานครับผม
เออ
มันมีฉากอะฉากมีไหม จับฉากให้มุมได้มุมสี่สิบห้าครับให้เป็นได้มุมฉากสี่สิบห้า ม่อนช่วยหน่อยนะครับ ช่วยจับหน่อยม่อน
ไปเลย
อ้าวไหนครูลองดูหน่อยดิ ดูงานพวกเธอที่เชื่อมเป็นยังไงโอเคนะรอยนี้ใช้ได้นะ อันเนี้ยลวดไม่ซึมนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งการเชื่อมต้องเพิ่มไฟขึ้นอีกนิดนึงเพื่อลวดจะหลอมละลายได้เข้ากับเนื้อได้ดี นะครับอันนี้ก็เชื่อมยัง นะครับไม่เต็มแนวเพราะฉะนั้นเนี่ยการเชื่อมถ้าได้แบบนี้โอเคนี่แสดงว่าพวกเรา ลืมหรือว่าไม่ค่อยได้ฝึกเชื่อมทำให้เรา ประสบการณ์หรือชั่วโมงบินยังน้อยอยู่ไม่เป็นไรฝึกฝนได้ทุกอย่างอย่าทิ้งนะครับของพวกนี้อย่าทิ้งต้องหัดบ่อยๆทำบ่อยๆ มันจะเกิดความเคยชินเดี๋ยวงานจะเนียนเองนะครับโดยรวมก็ถือว่าโอเคงานชิ้นนี้ผ่าน นะครับอ่าเดี๋ยวงานต่อไปนะครับงานตรวจสอบดูดิว่าจะลืมหรือไม่ลืมนะ อ่าขีบชิ้นงานเอาชิ้นงานมา นะครับ ชิ้นงานนี้นะครับ นะ เดี๋ยวครูจะดูซิว่าพวกเราจะ report มาถูกหรือไม่ถูกหลังจากที่ทิ้งกันมานานแล้วนะครับเป็นการตรวจสอบนะครับงานเชื่อมนะครับ ตรวจสอบรอยเชื่อมนะครับได้รู้ว่า จุดข้อบกพร่องมีตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็เขียน report ให้ครูหน่อย เชิญครับ
ครับอาจารย์ อันนี้ขัดแนวเชื่อมครับ ให้สะอาดครับ
อ๋อเพื่อเราจะได้ตรวจสอบได้ง่ายๆใช่ไหม
ครับผม อันนี้เป็นน้ำยาคลีนเนอร์ครับผม
ม่อนนะครับม่อนทำอะไรครับ
อันนี้ผมกำลัง วาดรูปเกี่ยวกับการที่เราต้องตรวจสอบแนวเชื่อมครับเราต้องจด ใช่ครับ
ต่อไปเป็นการลง remover ครับ
อันนี้เราพ่นเพื่ออะไรครับ
อันนี้จะเป็นตัวบอกว่าเราผิดพลาดตรงไหนมันจะเป็นมันจะเป็นตัวซึมจุดที่เราผิดครับอันนี้ก็ต้องใช้เวลารอสักประมาณไม่เกินห้านาทีครับ
อันนี้จะเป็นรายละเอียดของชิ้นงานครับว่าชิ้นงานกว้างหนาเท่าไหร่แล้วก็เราจะมา ดาฟรายละเอียดนะครับสิ่งข้อบกพร่องครับ ใช่ครับ
อันนี้ก็ได้แล้วครับต่อไปเป็นการทำความสะอาด remover ครับผม ทำอันดับแรกใช้เช็ดก่อนครับ แล้วก็ใช้ cleaner ทำความสะอาดอีกทีครับ ก็อันดับต่อไปครับก็ใช้ Developer ครับ D Developer มีหน้าที่แสดงจุดบกพร่องของชิ้นงานครับผม อันนี้เราประมาณไม่เกินสิบนาทีครับ
ขั้นตอนนี้คือทำอะไรครับเบียร์
วัด จุดบกพร่องครับผม ม่อนจุดแรก วัดจากสิบ เจอแคทสี่สิบห้าจุดที่สอง linear วัดจากต้นสี่สิบห้า เจอ linear จุดที่สามราว วัดจากจุดเริ่มต้นห้าสิบ
เรียบร้อย
ต่อไปก็เป็นการทำความสะอาดชิ้นงานส่งคืนกรรมการครับผมอันดับแรกก็ใช้ cleaner ฉีดไปเลยครับ
อ่ะเมื่อกี้ครูให้เราตรวจสอบไปเป็นไงมั่ง
ก็พอทำได้ครับ
ทำได้ไหนเจออะไรมั่ง
ก็ มีเจอ crack เจอ linear แล้วก็เจอรอยร้าวครับผม
เจอตรงจุดไหน
crack จุดแรกก็นี่ครับ มาจากนี่มาสิบครับ
กี่เซน
ก็
กี่มิล
แปดครับ
แปดอ่าจุดที่สอง
ก็จุดที่สองก็เจอ linear ครับวัดจากจุดเริ่มต้นมาสี่สิบห้า
อ่าจุดที่สาม
ก็จุดที่สามวัดจากนี้มาห้าสิบครับเจอรอยร้าวครับผม
อ่าอ่าโอเคแสดงว่าความจำยังใช้ได้อยู่การตรวจสอบเนี่ยมันสามารถ สามารถทำให้เรามีอาชีพเพิ่มขึ้นอีกได้นะครับเพราะว่า ตามท้องตลาดตอนนี้ แรงงานพวกนี้ยังขาดอีกเยอะนะเพราะฉะนั้นพวกนี้วิชาพวกนี้คุณจะต้องไปดูเพิ่มภาษาอังกฤษ นะดูแล้วอาจารย์ดูแล้วเป็นเขียนเป็นภาษาไทยที่หลังต้องเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะ
ครับ
อ่าเราจะได้ มีความเชี่ยวชาญนะครับเพิ่มมากขึ้นรู้เปล่าว่าเงินเดือนขั้นต่ำสำหรับผู้ตรวจสอบตอนนี้นะถ้าเป็นเลเวลสองเนี่ยไม่ต่ำกว่า สามพัน ต่อวันนะ ต่อวันไม่ต่ำกว่า สามพัน นะครับเพราะฉะนั้น ไปพัฒนาตนเองนะครับอย่าทิ้งพวกนี้นะครับสามารถไปทำมาหากินได้นะครับเป็นอาชีพที่ดีได้ในอนาคตข้างหน้าผ่านครับ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้ ได้มาพูดคุยกับอาจารย์
ก็รู้สึกดีครับเหมือนได้กลับมาบ้านอีกรอบหนึ่ง ครับ
แล้วคราวนี้จบไปแล้วเนี่ยยังไงเนี่ยจะคิดถึงที่นี่ไหม
ก็มีบ้างครับเป็นความทรงจำดีๆครับ
ก็คิดถึงครับก็คุณครูก็เหมือนพ่อวิไลก็เหมือนบ้านหลังที่สองครับ
เบียร์ครับมีอะไรอยากจะขอบคุณคุณครูบ้างครับพูดกับคุณครูหน่อย
ก็อยากขอบคุณครับที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้ครับเอาไว้ทำมาหากินยามที่เราแบบว่าขัดสน ต่างๆครับเราก็อย่างน้อยเราก็ยังมีวิชาชีพตัวเนี้ยครับ ไว้ทำมาหากินได้ด้วยครับ
ก็อยากจะขอบคุณคุณครูครับที่ ช่วยสั่งสอนช่วยอบรมอะครับทำให้ผมมีระเบียบวินัยมากขึ้น แล้วก็ให้ ความรู้เกี่ยวกับเรื่องวิชาชีพอะครับ ได้เอาไปประกอบอาชีพ
ตั้งแต่ตอนเขามาจนถึงตอนนี้ครับ
ครับ
อย่างม่อนนะมันเขามีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมครับ
ม่อนก็ถือว่ามีความรับผิดชอบมากขึ้นเยอะจากที่ไม่มีอะไรเลย คือตื่นเนี่ยม่อนเนี่ยไม่เที่ยงก็บ่ายโมงอ่ะพอม่อนจะตื่น แต่ทุกวันนี้ก็สิบโมง <laughs> เพราะว่าโอเคโอเคเพราะว่าเขาเขาก็มีงานเขามีภาระงานของเขาที่ต้องทำ
แต่เรานั่ง แล้วอย่างเบียร์ครับเราเราเห็นความเปลี่ยนแปลงไงกับเบียร์บ้างตั้งแต่ตอนที่เราเห็นตั้งแต่มหนึ่งเลยนะ
ครับ
ครับเป็นยังไงบ้าง
เบียร์ก็เบียร์มีความรับผิดชอบสูงครับเพราะว่าเรียนเสร็จต้องไปขายของตลาดเขามีเขามีตลาดขายของ เขามีความรับผิดชอบมากขึ้น เบียร์นี่จะมาเข้าแถวทุกวันทุกครั้งไม่เคยขาดกิจกรรมไม่เคยตกเข้าร่วมกิจกรรมทุกอย่าง เบียร์จะมาหนึ่งเลย ไอ้ห้าคนโดยเฉพาะพวกม่อนเนี่ย ไม่เห็นเลยแหละจะเห็นเบียร์อยู่คนเดียวเป็นประจำในการเข้าแถวอาจจะมาสายหน่อยพวกนี้เขาจะมาสายหน่อย
มีอะไรเป็นห่วงคุณครูบ้าง
ก็ ห่วงสุขภาพครับ ห่วงสุขภาพแกเพราะว่าแกต้องสอน เชื่อมตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้แกดูแลรักษาสุขภาพดูแลเรื่องสายตาอย่างเงี้ยครับเพราะการเชื่อมมันก็มีแสงที่ทำให้ ตาแบบ เสื่อมสภาพลงไปเรื่อยๆครับ ครับก็อยากให้แกดูแลสุขภาพเรื่องนี้ครับ
ครับก็ห่วงเรื่องสุขภาพครับเพราะแกก็มีหน้าที่สอนนักเรียนด้วยแล้วก็หลังจากที่สอนแล้วแอะแกอาจจะมีภาระอย่างอื่นที่ต้องทำอีกครับแล้วก็ เรื่องการ ทุกอย่างอะครับที่เป็นห่วงครับเพราะแกเป็นคนเดินทางตลอดด้วยครับก็เป็นห่วงทุกอย่างอะครับ
มีอะไรที่เขาแบบเป็นห่วงเราบ้างไหมครับว่า
ก็เรื่องเอาการเอาตัวรอดอะครับพี่ ให้อยู่ในสังคมให้ได้ แกก็คุยตลอดว่าเออไปทำอย่างนี้มันดีนะทำอย่างนี้ไม่ดีนะ สอนเราตลอดครับพี่
เบียร์ล่ะครับเบียร์มีอะไรประทับใจในตัวคุณครูสงกรานต์ไหมครับ
มีครับสละ สละทุกอย่างให้กับนักเรียนได้ครับสละทั้งเวลาทั้งหน้าที่ครับเพื่อให้นักเรียนไปได้ดีครับผม
อาจารย์มีทักษะหรือเทคนิคในการสอนเด็กๆกลุ่มนี้ยังไงบ้างครับ
คือของผมผมบอกแล้วผมจะเน้นปฏิบัติในการปฏิบัติอะเด็กเราจะสัมผัสกับเด็กได้มากเราจะเรียนรู้อะไรจากเขาได้มากและเขาจะเรียนรู้เราจากเราได้มาก เขาจะรู้ว่าเราต้องการอะไรเรารู้ว่าเขาต้องการอะไร เพราะนั้นเรากับเด็กจะอยู่กันตลอดทำงานก็อยู่ด้วยกันตลอดกินบางทีผมก็นั่งกินข้าวกับเด็ก
ครับ
เพราะนั้นการอยู่ด้วยกันเนี่ยการเอาใจใส่เด็กเนี่ยผมว่าสำคัญนะถ้าเราห่างเด็กเด็กจะห่างเรา